สวัสดีครับ มายามรอบคือเก่านะครับ รอบผมย้ายมาใส่ไว้นี่นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันบ่คือเก่านะครับ เหมือนเหมือนห้อยคนมายกเบิ่งนะครับผม มันเปิดนะครับ เป็นห้อยเปิดหญ้าออกนะครับ ผม ยกเบิ่งนะครับ อู้ ปลาครับ มันห้อยคนนะครับบักใหญ่เลยครับผม ใส่โลเลยครับ โดนจนได้ครับผม มาครับ เก็บก่อน เก็บปลากันครับ ผมสีเบิ้งนะครับ ใส่ใหญ่ๆเลยครับผม นี่ โดนจนได้ครับ ไปครับเก็บ เอาไว้ในก้อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกหลังหนึงนะครับ มีอยู่สองหลังนะครับผม หลังหนึ่งเขาอยู่นี่นะครับ ที่แรกใส่ฝุ่นนะครับ น้ำมันท่วมผมก็เลยย้ายขึ้นมานี่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับผม หลังนี้ก็มีครับ มานะครับมือนี่หลังละโตครับผม ตัวนี้ตัวน้อยครับ ตัวน้อยก็สวยอยู่นะครับผม มาครับ เก็บห้องมือ นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ สวยๆอยู่นะครับ เก็บ เก็บครับผม สองตัวนะครับ มันมานะครับ สองหลังสองตัวนะครับมือนี้ โอเคครับผม เบิดแล้วครับเดี๋ยว รอตกรอติดตามคลิปหน้านะครับ พอดีผมผมเฮ็ดรอบได้อีกหลังนึงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาหม่องใส่ก่อนนะครับผม สิมีรุ่นกันหลายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวฝาก กดติดตามให้ผมนำนะครับผม สุดยอดครับ